ออกไม่ได้
ไป โดนตัวไหนเข้าครับไปโดนอะไรเข้าทำไมถึงแบบ ถึงเริ่มคลิกถึงเริ่มหลงรัก AI
จริงๆไปโดนเรื่องที่ การ generate ภาพออกมาค่ะเพราะว่าก่อนเนี่ยเราใช้เวลาเป็นเดือนๆในการที่จะ ทำภาพสักหนึ่งภาพหรือว่าต้องการภาพของ ตัวภาพบรรยากาศของสินค้ากว่าที่เราจะแบบรอภาพจากการที่ว่าเราส่งงานไปให้ทาง ช่างภาพถ่ายภาพมาแล้วเราเอามาทำกราฟิกหรือแม้กระทั่งเราเอาแค่ภาพดิบๆมาทำกราฟิกเองอะค่ะเราก็ต้องทั้งจ่ายตังค์อะ แล้วก็ทั้งต้องแบบมาคุยสรุปงานกับลูกค้าสรุปเสร็จก็โอ้ขั้นตอนเยอะค่ะใช้เวลาประมาณ1 เดือน เบ็ดเสร็จแบบรวดเร็วแบบไม่ต้องรอการตัดสินใจนานส่งไฟล์ไปส่งไฟล์มานะคะแต่หลังจากที่เราเข้ามาสู่วงการนี้แล้วนะคะคือเราใช้เวลาจาก1 เดือนเหลือแค่สัปดาห์เดียวค่ะถ้าเราอยากได้ภาพบรรยากาศอย่างลอยอยู่บนอากาศแล้วมีน้ำซึ่งทุกวันนี้มันสามารถ gen ได้ในไม่กี่นาทีไม่นาทีเดียวเองมั้งคะถ้ารอนานๆอ่ะ นาทีเดียวแล้วก็ได้ภาพแล้วเราก็มาทำงานกราฟิกต่อได้เลยหรือแม้กระทั่งการที่ว่าเราให้ไอเดียกับตัวโปรแกรมไปเสร็จปุ๊บเขานำเสนอมาเราแค่ มาจัดวางองค์ประกอบใหม่นิดหน่อยนะคะก่อนที่จะไปทำสินค้าตัวจริงๆได้ก็มีนะคะซึ่งมัน shortcut ไปเยอะมากเพียงแค่เราต้อง brief เราจะใช้เวลาในการ brief นานที่สุดแล้วตอนนี้ค่ะ